มาเลยค่ะ ใครต้องการรถ มาหาเซลล์หนุ่มกับเซลล์เบนเลยค่ะ
บาส
บาสบาสบาส คนหน้าตาหล่อและใจดีบริการดีสุดยอดจริงๆ
โอ้โห โอ้โหสุดยอดลอยเลยทีนี้
ถ้ามานี้แล้วบ่ต้องว่าจะได้กลับฟรี ได้รถไปพร้อมเลยค่ะ
ป๊า ดไม่ได้พูดเลยอะ
สุดยอดน้อง น้องหนุ่มกับน้อง
บาสครับแม่
บาสมาเลย เซลล์หน้าตาดีทั้งหล่อทั้งใจดี
อ่า
มารับรถได้ที่นี่ไม่ต้องว่ามาแล้วไม่ต้องว่าบ่คิดว่าจะได้รถกลับได้ทันที
อ่า
บริการร้อยเกินร้อย
อ่า
โอเคค่ะ
โอเค อ่ะไม่ได้พูดแล้วกันเนาะแม่พูดให้จบเรียบร้อยแล้วนะ
แม่พูดแล้วแม่พูดแล้ว เซลล์หน้าตาดีบริการเป็นสุดยอดยอดจริงๆ
แม่น่ารักขอกอดแม่หน่อยปัดหอมแก้มเลยดิ
น้ำบริอาบน้ำบริอาบ
มาเดี๋ยวขออนุญาตดูรถหน่อยแล้วกันเนาะ
ค่ะค่ะ
อ้าวก็ตามที่แม่บอกเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตแม่ดูรถแป๊บหนึ่ง คันนี้นะ Toyota Hilux ตัว Z Edition นะ ราคา ไม่กี่บาทอยากได้แบบนี้ทักมาดูข้างในเป็นไงกระจกปรับไฟฟ้าแอร์ไฟฟ้าแต่คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเบาะ สุดยอดถ้าอยากได้แบบนี้ คันนี้คล้ายๆกันนะโทรมาเลย 0915399888 เดี๋ยวบาสจัดให้แม่ขออีกทีดิ
เดี๋ยวบาสกับเดี๋ยวเซลล์บาสกับเซลล์หนุ่มจัดให้
อ้าว
สองหนุ่มหน้าตาดีและพูดดีพูดเพราะ
ไม่
ค่ะ
ใช่ไม่รู้จะพูดเลยซึ้งอ่ะโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเลิกว่ากัน
เป็นไงถ้าอยากได้รถแบบนี้นะโทรมาเลย 0915399888 เดี๋ยวบาสจัดให้บึ้นๆลั่นๆแบบนี้เลยสวัสดีครับ